หัวนี้มาให้เราใส่ด้วยนะ อันนี้เป็นหัวแม่เหล็กนะคะ เราสามารถแบบติดไปได้อย่างนี้เลย คือมันสะดวกมาก เวลาไปเที่ยวหรือว่าไปค้างคืนที่โรงแรมนะ ปัญหาหลักที่เจอคืออะไรรู้ปะไดร์เป่าผมไม่แรง หรือว่าบางห้องก็คือไม่มีไดร์เป่าผมให้เลย คือโชคดีมากบังเอิญไปเจอไดร์เป่าผมตัวนี้มาแบบน่ารักมากแก มีถุงมาให้แบบนี้เลยนะอุ้ยน่ารักมาก จริงๆแล้วมันสามารถถอดได้นะ จะมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน คือสีชมพูน่ารักสุดๆ หัวนี้มาให้เราใส่ด้วยนะ อันนี้เป็นหัวแม่เหล็กนะคะ เราสามารถแบบติดไปได้อย่างนี้เลย คือมันสะดวกมาก แล้วคือนี่วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะ นี่เราสามารถเปิดตรงนี้นะ นี่ ปิดเปิดตรงนี้นะคะ ก็คือว่ามันสามารถปรับได้หลายระดับนะ ก็คือแบบระดับ 1 ระดับ 2 แล้วก็ปิดนะคะ ส่วนอันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ มันจะมีโหมดลมเย็น ลมอุ่น ลมร้อน แล้วก็โหมดแบบสลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้เรานะคะ นี่นะคะ เราก็เปิด ดีไฟมันจะขึ้นตรงนี้นะ อันนี้คือลมเย็นอยู่นะทุกคน ไฟตรงนี้คือแบบสวยมากอะ่ะ มันสามารถเปลี่ยนแบบสลับสลับได้ แล้วก็คือลมก็คือแรงเวอร์ อันนี้คือระดับแรกเองนะ เดี๋ยวดูระดับ 2 นี่ไดร์เป่าผมตัวนี้นะคะ มีไอออนลบถึง 2 ล้านไอออนเลยค่ะ ช่วยลดไฟฟ้าสถิตกับเส้นผมนะคะทำให้ผมเราเนี่ยนุ่มแล้วก็ไม่แห้งเสียด้วยค่ะทุกคน body ของเขาคุณน่ารักมากทุกคนดูดิ น่ารักอะ่ะ ใช้งานง่ายมาพร้อมกับที่เก็บสายแบบนี้ด้วยนะ ใช้แบบสะดวกสบายมากเลย ตัวนี้เป็นไดร์เป่าผมจากแบรนด์ Yoole นะคะ บอกเลยว่าสีถูกใจสุดๆ ใครชอบเนี่ยก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้นะ